เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยผมอยู่ผม Royal Brake ครับวันนี้จะมาตอบคำถาม Q&A เกี่ยวกับ map Project curse ได้เองผมคัดมา 10 คำถามนะครับต่อ1 EP นะวันนี้จะมาตอบ 10 คำถามกันนะครับผมก็เอาเรื่องแล้วก็ไปกันเลยครับ เอาละผมที่คำถามที่หนึ่งนะครับผมจะเปิดอีกทีตอนไหนหรอครับผมอยากเล่นแล้วครับผมก็จะเปิดอีกทีก็สิ้นเดือนเมษายนนะครับผมไม่ก็เดือนหน้าเลยนะครับผมก็ลุ้นๆเอานะครับว่าจะเป็นวันไหนเนาะ ถ้าทำเสร็จเร็วก็เปิดเร็วนะผมถ้าทำเสร็จช้าก็เปิดช้านะครับผมก็ไปคำถามต่อไปกันเลย คำถามที่สองนะผมเปิดวันไหนครับ ก็บอกไปแล้วว่าวันที่สิ้นเดือนเมษาแล้วก็เดือนหน้าครับผมก็นะคำถามต่อไป เปิดวันไหนครับ ก็บอกไปแล้วข้างต้นเมื่อกี้ว่าเปิดสิ้นเดือนเมษาแล้วก็เดือนหน้า ไม่ไหวแล้วนะกำหมัดแล้วเด้อ มาผมอยู่ที่คำถามที่4กันแล้วนะครับผมเริ่มใหม่หมดใช่ไหมครับ ใช่ครับผมเราเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับผมตั้งแต่เวล1ใหม่เลยเนาะถ้าเปิดครั้งนี้นะครับผมจะเริ่มใหม่หมดเลยนะครับตั้งแต่เวล1เลยนะครับผม เอาละผมมาอยู่ที่คำถามที่5กันแล้วนะครับผมช่องของแอดมินเองเหรอครับไม่ใช่ครับผมนี่คือช่องของมอดนะครับผมช่องของผมเองคือของผมเองนั่นแหละของ Royal Brake เองนะครับผมช่องนี้นะครับไม่เกี่ยวกับช่องของแอดมินนะครับผมจะบอกข่าวสารของ Project Curse ได้เฉยนะครับ ก็ไปต่อที่คำถามที่6ครับ คำถามที่6ก็มาอยู่กับของคุณอะไรสักอย่างนี่แหละครับก็ในเกมไม่ชื่ออะไรครับไม่ชื่อวิทานี่ 07x นะครับผมเจอก็ add มาได้กันนะครับผม add มาเล่นกันนะครับ เอาแล้วมาคำถามที่7กันแล้วนะครับผมพี่ทำไมผมต่อยพวกวิญญาณคำสาปไม่ได้อะครับ อ๋อบางทีอ่ะมันไม่ใช่ quest ของน้องอ่ะถ้าน้องไปต่อยมันก็ไม่ได้หรอกครับผมก็ลองหา quest น้องดูนะครับผมถ้าต่อยได้ก็บอกกันด้วยนะครับผม มาคำถามที่8แล้วนะครับผม วิ่งตัวไหนครับ control ครับ ส่ง quest ยังไงอะครับอ๋อส่ง quest ที่โทรศัพท์ผมก็ที่โทรศัพท์จะมีส่ง quest ให้อยู่นะครับเป็นรูปอีเมลครับส่งได้เลยนะครับผม คำถามต่อไป เอาละครับก็มาที่คำถามสุดท้ายกันแล้วนะครับผมของ Q&A Project Curse นะครับผม อยากให้มีระบบคนเล่นในมือถือบ้างอะคอมพังอะแง่แง่แง่ อ๋อระบบในมือถือนะครับต้องรอครับรอผู้พัฒนาเขาทำก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับต้องรอดูว่ามีคนเล่นมากน้อยเพียงใดหรือมีความต้องการมือถือเพียงใดนะครับผม ก็รอกันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวระบบมันก็มาเองแหละครับก็จบครับผมจบแล้วนะครับ เอาละครับผมเป็นไงบ้างครับสนุกไหมเอ่ยครับกับคำถาม Q&A ในวันนี้นะครับผมหวังว่าคุณจะสนุกกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ see you again next time เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลยนะครับผมบ๊ายบาย